อีสานก็ใช้สายรัดกล่อง ใต้ก็ใช้สายรัดกล่องเหมือนกัน สายคือสายเหมือนกันทั้งสองอัน ทุกคนดูนะ สายคือสายรัดกล่องเหมือนกัน แต่อันนึงเป็นใต้ อันนึงเป็นบน ฉะนั้นบนใต้ สวยบบังเงินละมาก ซึ่งคลิปนี้มันก็จะมาทดสอบสองอันนี้ ว่าอันไหนดังแบบไหน และก็ใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่าง ใครไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กระทืบไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งกระติ้ง
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดเซียนว่าวสำหรับคลิปนี้มันก็จะมาทดสอบธนูอีกแล้วนะทุกคนเป็นธนูใต้กับอีสานนะครับ ซึ่งบังเอียดก็ได้ทำลงช่องของเซียนเอียดไปแล้วนะครับหนึ่งคลิปแล้วก็แต่ว่าช่องบังเอียดยังไม่ได้ลงนะครับ แต่บังเอียดจะมาลงคลิปธนูใต้กับอีสาน ด้วยแบบนี้ทุกคนดู นี่ โอ้โห นี่คนดู อีสานก็ใช้สายรัดกล่อง ใต้ก็ใช้สายรัดกล่องเหมือนกัน สายคือสายเหมือนกันทั้งสองอัน ทุกคนดูนะ สายคือสายรัดกล่องเหมือนกัน แต่อันนึงเป็นใต้ อันนึงเป็นบน ฉะนั้นบนใต้ สวยบบังเงินละมาก ซึ่งคลิปนี้มันก็จะมาทดสอบสองอันนี้ ว่าอันไหนดังแบบไหน และก็ใครชอบอันไหนก็คอมเมนต์มาด้านล่าง ใครไม่ชอบอันไหนก็ไม่ต้องคอมเมนต์นะ เมื่อพร้อมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กระทืบไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งกระติ้งทุยและตามรับชมกันเลย เรามาทดสอบอันนี้ก่อนเลย ธนูใต้ทำจากใบรัดของกระดาษลังนะครับ เดี๋ยวเรามาหมุนกันเลย ขนาดก็ได้ได้กันนะทั้งสองอันนะขนาดได้ได้กัน อันนี้ก็ขนาดสักประมาณแปดสิบไม่ใช่แปดสิบเลยโอ้เมตรยี่ได้นะทุกคน เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบประมาณนะ เดี๋ยวเราไปหมุนกันเลยมาทุกคนเดี๋ยวไงจะหักกล้องลงเลย เดี๋ยวน้องๆอาจจะดูไม่ชัดผมเงินเรามักสวย อืมวางไปเลย
หักเดิมเนี่ย
หักกล้องลงเลยให้น้องเห็นชัดๆแล้วพลิกอ่าใช่ไหมสวยไหมสวยเตรียมพร้อมไปนะมิมชิบหายแล้ว อันนี้ต้องวีเบาๆนะทุกคน
ถ้ามีแรงๆอ่ะ
วีแรงๆก็ เห็นไหมใบมันไม่สะบัดได้นะพอใบไม่ไม่สะบัดมันก็ไม่ดังนะ แต่ว่าอันนี้ดังดีนะ ดังเหมือน ฟังเสียงดีๆนี่คือคันธนูถ้ามีน้ำหนักมันก็จะวีได้ทุกคน เดี๋ยวเราให้รถผ่านไปก่อนเลยเราจะวีกลับไปฝั่งนู้นให้น้องๆดู ครับ โอเคสวยไป นี่คือธนูใต้ ทำจากสายรัดกล่องกระดาษลัง ดังเพราะลองพิกเนาะ ใครว่าอันนี้ดังเพราะบ้าง ดังเหมือนอะไรคอมเมนต์มาดู มึงว่าเหมือนอะไร สวยดับ โอ้ไม่ดับ โอเคทุกคน เมื่อกี้เราลองตัวนี้เสร็จไปแล้วเรามาลองอีสานกัน อืมเมื่อกี้นี่ต้องตัดลาวนี้ ลา โอเค เดี๋ยวเรามาลองอีสานกันอีสานบังเอียดก็ไปแต่งใบมาแล้วนะ ลองทำให้ใบมันเล็กลงดูนะ ว่ามันจะมีเสียงดังแบบไหนนะบังเอียดก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มัดก่อนมัดก่อนแป๊บนึง ขอไปนะครับแต่ว่ามันร้อนมากเลยทุกคนเออ ถ้าใครสงสารบังเอียดก็กดช่วยกดไอ้นู้นนะทุกคน
กดหัวใจ
กดไลค์เยอะๆ แล้วก็ ถ้าชอบก็กดแชร์นะครับแต่ถ้าไม่อยากไลค์กด subscribe ไว้สวย
เพราะ
คงยินละมั้งเบื่อแล้วเนาะเบื่อไหม
ไม่
เงียไม่เบื่อนะ เงียชอบ
เพราะ
โอเค ธนูอีสาน ใบพลาสติก รัดกล่องกระดาษลังเดี๋ยวเราต้องบิดใบก่อนนิดนึง ใบแตกแล้วนะไม่รู้จะดังไหมนะทุกคนมา
ดัง
มึงเห็นแล้วน่าจะไม่ดังแล้วคือ
ดังนั่น
ใบแตก อ่าเรียบร้อย
ดังอยู่นะ
น้องๆชอบอันไหนดูเอาเองนะ
ใช่ละ
อันไหนดีกว่าพี่ว่า
เอากัน
เดี๋ยวลองวีกลับไปฝั่งนู้นดูนะว่ามันจะดังแบบไหนนะ แต่ตอนนี้มือก็เจ็บหมดแล้วนะ
เอามาเงียบมาเงียบ
โอ้โห โอ้พลิกลาว
มาเงียบมาเงียบ
โอ้ไม่ได้ทุกคนน้ำหนักมันไม่ดีนะ
เพราะ
วีกลับไปฝั่งนู้นไม่ได้เราต้องวีไปฝั่งนี้
น้ำหนักไม่ได้ ต้องวีแรงๆ
กว่าจะสตาร์ทเครื่องติดนะธนูอีสานนะ ปวดแล้วทุกคนเออปวดแขนแล้วเป็นไงบ้าง ระหว่างสนูอีสานกับสนูใต้ ทั้งสองอัน ขนาดใกล้ๆเคียงกันนะ ประมาณสักร้อยยี่ร้อยเมตรกว่าๆเมตรกว่าๆนะ โอเคนะครับใครชอบอันไหนก็ลองคอมเมนต์กันมาดู ไม่ว่าจะเป็นอีสาน หรือว่าใต้แต่ว่า ในความชอบที่แตกต่างมันก็มีความที่แตกต่างในความชอบเพราะแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันแต่เฉพาะบังเอียด ชอบทั้งสองอืมเพราะบังเอียดหล่อมาก <laughs> ฉะนั้นคลิปนี้ก็มีอะไรมากทุกคน ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เคหรือ subscribe แล้วพบบังเอียดเซียนว่าวใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ใครอยากให้บังเอียดทำว่าวอะไรคอมเมนต์มาด้านล่างนี่มีจะทำว่าวเอาไปแข่งฝากติดตามช่องบังเอียดและก็ช่องเซียนเอียดด้วยทุกคนสำหรับคลิปนี้บังเอียดขอตัวลาไปก่อน จ้าครับ